มา ทอดกฐินกันนะครับ อ่า จริงนะครับ อ๋อ นี้เรามาทอดกฐินกันนะครับ อาจารย์ก็เลยไลฟ์สดให้ดู
ต่อไปเป็นการกล่าวคำถวาย
ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
ราชวัตรพระธง
อ่ากำลังจะทอดแล้วนะครับตอนนี้
บริวาร ทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็พระป่า
นี่ครับเรามี อ่า สมเด็จองค์ปฐมนะครับพระมหาจักรพรรดินะครับ อ่า
ครับ
ร่วมบุญกันครับร่วมบุญกัน
ขออนุญาตพระคุณเจ้าครับเราได้กล่าวคำถวายพระห่มพระพุทธพระโสราชวัตรไป ตอนต้นอยู่แล้วครับแบบย่อครับ
เอา
คอมเมนต์ได้นะครับ
เอาไงจะถวายพระป่า
อนุโมทนาสาธุบุญกันได้นะครับ
แล้วยัง
อย่างฮะพระป่าก็จะจะถวายพร้อมกับภัตตาหาร
ได้
ครับก็ขอบพระคุณในความเมตตาของพระคุณเจ้า นะครับเราก็มีพระป่า
ได้ทำบุญที่ไหนกันบ้างนะครับมาคอมเมนต์กันได้นะครับ
นะครับหารกฐิน ก็จะได้กล่าวคำถวายพระป่า
ช่วงนี้ฤดูทอดกฐินแล้วนะครับ
ไปพร้อมกับนะครับภัตตาหารและสิ่งของต่างๆก่อนที่จะได้
นี่เจ้าอาวาสนะครับณวัดยางนะครับ อ่า นี่ครับ
ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับท่านผู้มีพระคุณ
อ่าเรามีกล้วยด้วยนะครับมาแล้วครับ กำลังจะทอดกฐินกันแล้วนะครับ อ่าอ่า
ขณะนี้กำลังจัดเตรียมสิ่งของ
คุณณัฐพลนะครับคูณธนาคงวัฒน์ครับอนุโมทนาสาธุครับ
มาวางที่ด้านหน้าคณะสงฆ์ นะครับเดี๋ยวจะได้ร่วมกันน้อมประเคนแด่คณะสงฆ์
อ่า เราจะ
ของมา
ต่อไป
ประเคนเราจะทอดกฐินกันแล้วนะครับ
วางให้หมดเลยวางข้างหน้าพระเนี่ย ของที่จะถวายพระเนี่ยทั้งชุดต้องมาวางเลย
อ่า นี่ครับ โอ้โห ญาติโยมสาธุชนเยอะมากนะครับ อ่า มีประธานทอดกฐินกันด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายในภาพรวมพร้อมๆกันทั้งหมดเลยนะครับก่อนที่จะนำประเคนแด่พระสงฆ์
อ่า อ่า นี่ครับมัคคทายกนะครับ
นะครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ
ครับในสถานการณ์เช่นนี้นะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้า
เนี่ย กล้วยหวีหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
และก็ได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
อะไรก็จะได้ง่ายๆนะครับ
ให้สอดรับกับแนวปฏิบัติของทางราชการ
อ่าสามารถทำบุญด้วยกล้วยก็ได้นะครับ
ในสถานะ
อ่า
นะยามวิกฤตช่วงนี้นะครับโควิดระบาด
อ่านี่ครับกฐินครับกฐินต้นกฐิน
เพราะฉะนั้นก็กิจกรรมให้สอดรับกับนโยบายของทางราชการ
อ่า อ๋อสวยงามนะครับ
ก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ
กฐินสามัคคีวัดยางครับ นี่ สวยงามนะครับอ่า
เพื่อประโยชน์ของทุกท่านนะครับ
อ่า นี่ครับ
สิ่งของก็มากพอสมควรนะครับในการทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ของวัดยาง
นี่ครับ มามาเป็นนกยูงก็มีนะครับเนี่ย
ก็ด้วยแรงศรัทธาของท่านผู้ใจบุญใจกุศล
สดๆกันเลยนะครับ
แต่ละครอบครัวแต่ละท่านนะครับ
ทำบุญกันสดๆใครไม่ได้ทำมาร่วมทอดกฐินกับอาจารย์เกตเทวาได้นะครับ
ได้ร่วมกัน นะครับ นำสิ่งของรวมทั้งจตุปัจจัยมาน้อมถวาย
อ่าคุณจิดาภาธนะ
เพื่อจะได้นำปัจจัยส่วนหนึ่ง
ว่าครับอนุโมสาธุด้วยนะครับ
ไปบูรณะปฏิสัง ของศาลาการประเรียน
โอ้สายยางก็มานะครับ
เสนาสนะของวัดยาง
อืมเอาละครับตอนนี้บรรยากาศ
ในส่วนที่ชำรุดสึกหรอควรที่จะต้องมีการปรับซ่อม
นี่แหละครับ ทอดกฐินแบบ New Normal นะครับ
เพื่อสามารถใช้งานได้อีกยาวนานนะครับ
อ่า New Normal ครับ New Normal อ่า เรามาดูกันเลย อ่า เช้าๆนะครับ เรามาทำบุญกันนะครับ อ่า นี่ครับ มีของมาถวายเยอะเลยครับ แหมนี่ถ้ามีไม้เซลฟี่อาจจะได้ชัดกว่านี้นะครับ อ่า เอาเลยครับ เอาเลย คนจะเยอะนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวไปหา
สาธุสา
อ่า ร่วมสาธุกันได้นะครับ
ธุ สา ธุ
อนุโมทนาสาธุกันนะครับ อ่า
ครับในขณะนี้เราก็จะร่วมกันกล่าวคำถวายผ้าป่าและภัตตาหารสิ่งของต่างๆไปด้วยนะครับ
อ่า นี่แหละครับ คนไทย
อิมานิมะยังพันเต
อืม
ปังสุปูระ จีวรานิ
อ่า
ภัตตานิสปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิปังสุปูระจีวรานิสปริวารานิปฏิคันนาตุ อัมมากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ สุทินังวัตเมธานัง อโหทานังปรมัตถานัง วัตถุทานัง อาสวัคยาวหัง
คุณรุ่งเกียรตินะครับ
ทาเนนะ
อินทเขตการ
นิพพานปัจจโย
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเช่นกันครับ
ตุ
อ่า สาธุ
ครับก็เชิญทั้งสิบครอบครัวนะนะมาประเคน
อ่า ตอนนี้จะเป็นขั้นตอน
เอาเดี๋ยวยืนยืนนะครับจับต่อเดี๋ยวให้เสร็จสิ้นจากคณะเจ้าภาพสิบท่านก่อนจะเรียกเชิญแต่ละคณะในการน้อมถวายปัจจัยนะครับทั้งหมดสิบท่านสิบครอบครัวนะครับครอบครัวของคุณครูวิสุทธิ์เกิดปัญญานะครับลุกไม่ไหวก็ต่อด้วยท่านผอรักษาคุณครูประนอมสิริวณิชกุลบริษัทศรีประจัยวัฒนยนต์คุณแม่อริสุริยปันพงศ์คุณสมจิตคุณจิตสุภาจริยาเหล่าศรีโรจน์คุณประวิทย์คุณรัตดาวันพาลนันท์คุณ
ไฮไลท์แล้วนะครับ เราจะประเคนแล้วนะครับ
จำนงพันรัศมีคุณเกียงไกรคุณโกสุมยาวอุไรคุณนวลปรังศรีมากสุขคุณวัชตา
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
วิรัตคุณลวิวันนวพัฒน์คุณภูมิฤทธิ์ม่วนใจรักนะครับ
เป็นไงบ้างครับทุกท่านนอกจากฟังดวงกันแล้วนะครับ ได้
เอาเงินเดี๋ยวก่อนนะครับถวายเครื่องอัฐบริขารก่อนเดี๋ยวเงินจะเรียนเชิญแต่ละคณะมาถวายนะครับ
เข้าวัดทำบุญที่ไหนกันบ้างไหมครับ อ่าบอกอาจารย์เกตเทวากันได้นะครับ มีแผนจะไปทอดกฐินที่ไหนกันบ้างครับ
ถวายอัฐบริขารที่อยู่บนอาสนะสงฆ์ก่อนเลยนะครับคณะ
ได้ยินไหมครับถ้าได้ยินบอกได้เลยนะครับ
ประธานทั้งหมดก่อนนะครับก็ถวายอัฐบริขารเสร็จแล้วกลับมานั่งที่จะได้เรียนเชิญแต่ละคณะนำปัจจัยไปถวาย นะครับ
อ่าตอนนี้จะถวายแล้วนะครับ
นะครับ ถวายอัฐบริขารทั้งหมดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วกลับมานั่งที่เดี๋ยวจะเรียนเชิญแต่ละคณะนำปัจจัยไปถวายพวกเราทุกคนอนุโมทนาสา
อ่า สาธุ
ธุ
สาธุ
นะเมื่อถวายเสร็จแล้วกลับมานั่งที่โชฟาทางคณะกรรมการเก็บเก้าอี้เก็บเครื่องไทยธรรมบนอาสนะสงฆ์ทั้งหมด
นี่ครับถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญแต่ละคณะเตรียมถวายปัจจัยที่ท่านได้จัดเตรียมมา
อ่า
จะได้เรียนเชิญแต่ละคณะนะครับ ทางคณะกรรมการนะครับช่วยเก็บเก้าอี้โชฟาเก็บเครื่องอัฐบริขารที่ถวายไปหมดแล้ว
นี่ครับ
นะครับ
ฮัลโหล
ไหนกันบ้าง
อ้าวนิมนต์พระทุกรูปที่ได้พระไตรนะลงไปครองผ้า เว้นองค์ครองเลยนะ
อ่ามีน้ำนะครับจะได้ราบรื่นทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จอยู่อย่างสงบ
รักทุกคนรับพระป้า
คณะเจ้าภาพที่หนึ่งเตรียมความพร้อมเลยนะครับ
ร่มเย็นนะครับ อ่า
ของคุณครูพิสุทธิ์เกิดปัญญาลูกหลานจากประเทศออสเตรเลีย
กระดาษทิชชู่อ่ารองเท้าครับ ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ support
รับไว้หนึ่งแสนบาทได้ยอดปัจจัยทั้งหมด
นะครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
บาท
จานชามปิ่นโตนะครับ
คณะเจ้าภาพที่หนึ่ง
ทำแล้วก็จะได้มีภาชนะรองรับนะครับทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือนะครับ
ต้นบุญใหญ่คุณครูพิสุทธิ์เกิดปัญญา รับไว้หนึ่งแสนบาทแต่ว่าลูกหลานจากประเทศออสเตรเลียรวมกันมาทั้งหมด
นี่ครับปิ่นโตนะครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับคณะแรกขอเรียนเชิญนะครับน้อมถวายพระคุณเจ้านะฮะ นะครับเพิ่มเป็นหนึ่งแสนกับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม มาแล้วครับหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ อ่านี่ครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นช่วงรวบรวมของนะครับ อ่ามือใหม่หัดไลฟ์นะครับ
นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้พระคุณเจ้านะครับได้เปลี่ยนผ้านะครับให้ท่านได้เตรียมความพร้อมของคณะของท่านนะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ถึงคณะที่สอง นะครับคณะที่สองนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้ท่านผู้อำนวยการรักษาคุณครูประนอมสิริวัฒนสกุลจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทเช่นเดียวกัน นะครับคณะเจ้าภาพที่สามบริษัทศรีประจันวัฒนยนต์นำโดยคุณแม่อารีสุริยะพันพงศ์รับไว้หนึ่งแสนบาทปัจจุบันนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาท คณะเจ้าภาพที่สี่นะครับครอบครัวคุณสมจิตคุณจิตสุภาจริยารังสีโรจน์ หนึ่งแสนบาท นะครับต้นบุญประธานต้นบุญก็ต้นที่ห้านะครับ
อ่านี่ครับ นี่ครับไปแล้วครับ ได้ครับ อ่าเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะไปบอกยอดนะครับ ของสายอาจารย์เกตเทวาและครอบครัวนะครับ อ่าไปด้วยกันเลยครับสดๆครับ อ่านี่ต้นกฐินครับสวยงาม โอ้โหนี่ครับภาพช้าๆนี่ครับรัตดา
หนึ่งแสนต้องขาย
รัตดาวันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าร้อยครับ อ่า โอเคขอบคุณครับ เป็นไงครับนี่ครับโอ้โหดูครับ ต้นกฐินนะครับต้นเงินต้นทองนะครับ
หนึ่งแสน
อ่า เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อ่านี่ครับ เราจะเอากฐินกลับไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะบอกยอดครับประกาศรวมนะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันได้เลยนะครับ อ่านี่ครับเรามาคืนต้นกฐินต้นนี้ก่อนนะครับ อ่า
นะครับยอดเพิ่มมาแล้ว นะยอดเพิ่มมาแล้วนะครับคุณครูวิสุทธ์หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เราจะพักกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าได้ทอดกันจริง
ครอบครัวท่านอาจารย์รักษาสิริวัฒนกุลหนึ่งแสนบาทบริษัทศรีประจันวัฒนยนต์
ๆ นะครับเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
คุณแม่มาลีสุริยพันธ์พงศ์เพิ่มเติมจากหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันบาทเป็น